อนุโมทนา กับศรัทธาญาติโยม คณะศรัทธาวัดกลางเวียงทุกท่าน วันนี้ก็ ถือว่าเป็นวันสำคัญทางด้าน พระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง วันพระที่แล้ว เป็นวันเพ็ญสิบห้าค่ำ เดือนหก หรือว่าเดือนแปดเหนือ มีความสำคัญคือประสูติ ตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราปรินิพพานวันพระที่แล้ว นับจากเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหกมาถึงนี้ แรมแปดค่ำเดือนหก รวมเวลาแล้ว เจ็ดวัน วันนี้เป็นวันที่ถวาย พระเพลิงพระบรมศพ คือพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ได้เจ็ดวัน เสร็จแล้วก็ถวายพระเพลิงพระบรมศพ วันนี้ พระพุทธเจ้าก่อนจะปรินิพพาน ทรงเลือก เลือกว่าจะไปปรินิพพานเมืองไหน เห็นว่าเมืองกุสินารา และก็เจ้ามัลลกษัตริย์ ผู้ที่ เป็นเจ้าเมืองกุสินารานั้น จะประกอบพิธี ถวายพระเพลิงพระบรมศพอย่างถูกต้อง ชาวมัลลกษัตริย์ ได้อัญเชิญสรีระของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปที่ มกุฏพันธนาเจดีย์ ในคัมภีร์กล่าวไว้ ผ้า ห่อศพของพระองค์นั้น เป็นผ้าไหมสีขาว ผ้าไหมชั้นดีจากแคว้นกาสี พันรอบหนึ่ง เสร็จแล้วใช้สำลี ชุบด้วยน้ำมันจันทร์หอม พอกพระวรกายทั่ว แล้วก็นำผ้าขาวผ้าไหมแคว้นกาสีพันอีกหนึ่งรอบ ทำอย่างนี้ ห้าร้อยชั้นนะ เสร็จแล้วนำพระวรกายบรรจุใน โรงไม้จันหอม ท่านสาธุชนทั้งหลายขณะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพาน ข่าวว่า กระจรกระจายไปทั่วสกลชมพูทวีป บอกว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ขณะนั้นพระมหากัสสปะ พระมหากัสสปะนี่ถ้าจะนับแล้วเป็นพระเถระผู้เฒ่าที่สุด ผู้แก่ที่สุดในขณะที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานนั้น ถ้าจะว่าไปก็รองจากพระพุทธเจ้าคือพระมหากัสสปะ พระมหากัสสปะได้ทราบข่าว การปรินิพพานก็ เดินทางจากสถานที่ที่ตัวเองอยู่ ไปสู่มกุฏพันธนเจดีย์เดินทางเป็นเวลาเจ็ดวัน จากพระที่แล้วก็เดินทางมามาจนถึงพระนี้ ไปถึง พระมหากัสสปะก็ ถวายสักการะสรีระ พระบรมศพกราบตรงนั้นสามครั้ง เตโชธาตุอันเป็นธาตุไฟในพระวรกาย ของพระองค์ได้ปะทุขึ้นนะครับ สลายร่างพระองค์ ที่มกุฏพันธนาเจดีย์ก็วันนี้เผาวันนี้ เผาเสร็จแล้ว ได้พระ สารีริกธาตุ คือพระอัฐิเนี่ย แปดทนาน คือแปด บ้านเราเรียกว่าแปดแปดขันตวงเนี่ย ขันลิตรเนี่ยเรียกว่าแปดทนาน ก็ แจกจ่ายไปในชมพูทวีป และก็นอกแคว้นต่างๆ พระมหากัสสปะนั้น นำพระสารีริกธาตุ ที่แบกตามตำนานเล่าว่า พระสารีริกธาตุนั้นมาเมือง ชัยนารายณ์ กับเมือง หิรัญนครเงินยาง ได้พระสารีริกธาตุมาอยู่สามชิ้น นิดเดียวเท่าปลายก้อยนะเท่า ถ้าบางที่ก็เรียกเรียกว่าเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดก็มี แต่ของเรานี่คิดว่าคงจะเคืองกว่านั้นเท่าเมล็ดข้าวสาร ได้มาถวาย เจ้าเมืองหิรัญนครเงินยาง และก็เจ้าเมืองชัยนารายณ์คือเมืองเชียงแสนกับเมืองเวียงชัยเนี่ย ได้มาสามเม็ด พระสารีริกธาตุองค์หนึ่ง ได้นำ ประดิษฐานไว้ที่พระมหาชินธาตุเจ้าดอยตุง อีก องค์หนึ่ง ประดิษฐานที่พระธาตุเจ้าจอมกิติเชียงแสน และอีกองค์หนึ่ง เจ้าเมืองชัยนารายณ์ นำมาประดิษฐานไว้ที่พระธาตุเจ้า ดอยจอมทองในเมืองเชียงรายเหล่านี้ ตามตำนานแห่งการแบ่งพระสารีริกธาตุ และตำนานพระเจ้าเลียบโลก กล่าวถึงพระธาตุที่อยู่ในเมืองจังหวัดเชียงรายนี้สามองค์นี้ เป็นพระธาตุสำคัญ อันนี้เป็นเหตุการณ์หลังพุทธปรินิพพาน หลังจากปรินิพพานแล้วได้นับเป็นพระพุทธศักราช หรือว่าพศหนึ่ง นับแต่นั้นมาหลังจากพุทธปรินิพพานเอาพระพุทธเจ้าว่า ปรินิพพานเป็นพศหนึ่ง บัดนี้พระพุทธเจ้าปรินิพพานล่วงแล้ว ได้ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด พรรษา ตามพุทธพยากรณ์นั้นกล่าวไว้ว่าศาสนาของพระองค์จะดำดำรงตั้งมั่น ถึง ห้าพัน พระวรรษา แต่บัดนี้ได้มากึ่งพระพุทธกาลแล้ว ห้าร้อยหกสิบแปด สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็น สิ่งที่ไม่เคยได้ยินก็ได้ยิน สิ่งที่ไม่เคยเป็นก็ได้เป็น สิ่งที่ไม่เคยมีก็เกิดมี ท่านสาธุชนทั้งหลาย บูรพาจารย์ฝ่ายพระกรรมฐาน ท่านได้กล่าวตักเตือนกันในวง พระสงฆ์พระเจ้านี้ อนาคตสืบไปเบื้องหน้า ยังจะมีความ วิกฤต เหตุเพศภัยอีกนานับประการที่เราทั้งหลายจะได้รู้ได้เห็นไปในอนาคต สิ่งเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้เราทั้งหลาย เจริญไปต่อในวัฏสงสารนี้ก็คือการรักษาหัวจิตหัวใจ ของแต่ละท่านแต่ละใคร ให้รักษาดวงจิตดวงใจของเราไว้ ให้ดี จิตใจ ให้ มีคุณงามความดีมีศีลมีธรรมมีกรรมฐาน อยู่ในหัวจิตหัวใจอย่างที่ว่านั่นแหละ เพราะว่าเหตุ แห่งโลกนั้น กระทบหัวใจมากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเหล่าบัณฑิตเหล่าพระภิกษุครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์เณรก็ ต้องรับสภาพแห่งความเจริญของโลก ส่วนท่านอยู่ภายในนั้น ก็ให้รักษาดวงจิตดวงใจ ฝึกหัดขัดเกลา บางทีผิดบ้างบางทีถูกบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาของคนนะ แต่ว่าก็คอยฝึกหัดขัดเกลาตัวเองไป อันนี้ เป็นเรื่องที่อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่ากึ่งพระพุทธกาลมาแล้ว น้ำไม่เคยท่วมก็ท่วม แผ่นดินไม่เคยไหวก็ไหว เหลืออีกเหตุการณ์หนึ่งนะโยมนะ ไฟ ดินไปแล้วน้ำไปแล้วลมไปแล้ว เหลือไฟ ไม่แน่ภูเขาไฟอาจจะระเบิดก็ได้ โลก พระพุทธเจ้าท่านพิจารณาแล้วก็สอน เต็มไปด้วยธาตุทั้งสี่อย่างนี้ดินน้ำลมไฟ มนุษยชาติที่เราเป็นอยู่ได้ก็ดินน้ำลมไฟ ธาตุใดธาตุหนึ่งสลายย่อยยับไปอีกสามธาตุ ก็ไม่สามารถดำรงอยู่ได้ เมื่อใดดินสลายน้ำก็อยู่ไม่ได้ไฟก็อยู่ไม่ได้ลมก็อยู่ไม่ได้ น้ำสลายดินก็อยู่ไม่ได้ลมก็อยู่ไม่ได้ไฟก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของธาตุทั้งสี่ คนโบราณฉลาด กล่าวไว้ ธาตุ มีสี่ประการ คือดินน้ำลมไฟขันธ์ก็มีอยู่ห้าขันธ์ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณท่านจึงว่าธาตุสี่ขันธ์ห้าเท่านั้น ที่ เป็นไปอย่างนี้ อันนี้มาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟัง เพื่อจะให้ท่านทั้งหลายทราบว่ากึ่งพระพุทธกาลแล้ว มีอย่างเดียวเท่านั้นที่เราจะทำได้ก็คือรักษาหัวจิตหัวใจของเจ้าของไว้ แต่ละดวงละดวง ให้การเดินทางของใจเรานั้น ไปสู่ภพที่ดีภูมิที่ดีเหมือนดังพระธรรมเทศนาวันนี้ ว่าทำดีแล้วย่อมไปเกิดในภูมิแห่งสวรรค์ ดังนั้นก็วันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่มาเล่าสู่กัน ท่านฟัง อีกเรื่องหนึ่งก็ ประเพณีที่เราได้ปฏิบัติสืบทอดกันมา เป็นระยะเวลาสี่ปีแล้วปีนี้เป็นปีที่ห้า คือประเพณีใส่ขันดอก เมื่อวานนี้ มานั่งคิด ว่าแต่ละปีนั้น เราใช้สวยเท่าไหร่ โยมแม่เขารู้ไหมเราทำสวยเท่าไหร่ เราขายไปกี่ตะกร้า อาตมามานับจากปัจจัยที่ได้ ตีเป็นเลขกลมๆปีที่แล้วการขายดอกได้ประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท เอามาหารหกสิบ เพราะขายตะกร้าละหกสิบใช่ไหม ได้ สี่พัน หกร้อย ตะกร้า เอาสามสิบแปดไปคูณ เพราะว่าตะกร้าละสามสิบแปด หนึ่งแสน ห้าหมื่น กว่าสวย ทั้งเวียนและไม่เวียน พิจารณานะโอ้ไม่ใช่ธรรมดา ต้องมีวิริยะอุตสาหะมาก ในวันที่รื้อใช้ รถกระบะถึงสองคัน เราก็ทำกันมาได้ หนึ่งแสนห้าหมื่นสวย เจ็ดวัน สี่พัน หกร้อย ตะกร้า ก็อยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้ เพราะว่าเอาปัจจัยเป็นตัวตั้ง ปัจจัยได้สองแสนกว่าบาท ก็ไปหารหกสิบมันก็กี่รอบก็นับไป ได้สี่พันกว่ารอบ เอาสวยสามสิบแปดสวยเข้าไปคูณได้แสนห้ากว่า ปีที่แล้วได้แสนห้าสวยละ ถ้าคนมามากกว่านี้ อาจจะถึงสองแสนสวย เพราะฉะนั้นก็ ค่อยเป็นค่อยไปปีที่แล้วในเบื้องต้นนี่เตรียมไว้ประมาณสัก สองหมื่นสวยมั้งตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วโยมแม่ หกพันแต่ว่า ก็คิดว่าคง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 พอในเบื้องแรกแล้วก็ทำไปตลอดเวียน ที่ว่าแสนห้าหมื่นสวยนี่เราเวียนด้วยไงถ้าไม่เวียนเราไม่ทันนะ อ่าแต่ว่าสี่ สี่พันหกร้อยตะกร้านี้แน่นอน คือ สี่พันหกร้อย ตะกร้านี้แน่นอน อ่าอันนี้มาเล่าให้เราท่านทั้งหลายฟัง ก็ การใส่ขันดอก สิ่งที่ เราเห็นเนี่ย ก็คือคนรุ่นใหม่ สามารถเข้าสู่ การน้อมจิตน้อมใจเข้าถึง ศาสนาได้ง่าย เข้าถึงพระรัตนตรัยด้วยการบูชาด้วยอามิสเนี่ย มันทำได้ง่าย อีกประการหนึ่งเป็นสิ่ง ที่ดีเป็นสิ่งที่งดงาม แห่งบ้านแห่งเมืองผู้ที่มานั่น ก็มาด้วยหวังจะสักการะบูชาพระรัตนตรัย หวังจะสักการะบูชาเทวดา ผู้รักษาบ้านรักษาเมืองเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในบ้านในเมือง เพราะฉะนั้นถือว่าวัดเรานั้นเป็นเจ้าภาพ โบราณเรียกว่าเป็นต้น เป็นเป็นเก้า พร้อมด้วย ศรัทธาทั่ว สารทิศ ขอให้ท่านทั้งหลายจง เชื่อมั่นและก็ให้กำลังใจ ญาติโยมพระเณร เราสู้กันมาสี่ปีแล้ว ปีนี้ขอหัวจิตหัวใจของโยมขอดวงจิตดวงใจของพระภิกษุสามเณร ช่วยกัน ธรรมดาว่าการทำงานนั้นเหมือนลิ้นกับฟันเหมือนถ้วยกับช้อน เคาะกันบ้างแย่กันบ้างกระเช้ากันบ้างอาตมาภาพก็ บางทีก็ เครียดบ้างอะไรบ้างหลายประการ แต่ก็ ท่านว่า สุขาสังฆสสามัคคีนะ ความสามัคคีนำความสุขมาให้ ถ้าเราสามัคคีกันคนโบราณจะตีเอาบ้านเอาเมืองจะยึดบ้านยึดเมืองก็ อาศัยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เออ สิ่งที่ดีที่สุดแห่งการทำงานร่วมกันคือการให้อภัยซึ่งกันและกัน ที่ผ่านมาก็แล้วไป ที่ จะไปข้างหน้าขอหัวจิตหัวใจญาติโยมหัวจิตหัวใจพระเณรเราช่วยกัน อาตมาก็ จะช่วย ยืน อยู่นี่ ช่วยให้มัน สำเร็จ ให้บ้านนี้เมืองนี้ สำเร็จ ตั้งใจเอาไว้ ว่าปีนี้ จะสวดทั้งเจ็ดวันครบถ้วนบริบูรณ์ วันสุดท้ายจะสวดจะเทศ จะเทศธรรมอันเป็นโบราณประเพณีที่คิดว่า เป็นธรรมที่ขจัดปัดเป่าเหตุเพศภัย ตลอดจนถึงสวดเบิก เบิกบายราศี ก็ตั้งใจไว้อยู่นี่ แต่ว่าคงจะเป็นไปคงจะทำได้ คืนสุดท้ายที่ใส่ก็ใส่ไปจะเสร็จกี่โมงก็ช่าง อามาก็จะ ให้พระนั่นเทศ อย่างน้อยก็พุทธสังคหะโลก มหาทิพมนหลวง มหาชัยมงคลหลวง ธรรมโบราณที่ มี บูรพาจารย์เรา เปิดห้องว่าทำสังฆะบ้านสังฆะหลวงเจ้าทำนะมาเทศ ห้าขู่เตศทำเสร็จแล้วก็จะสวดเบิก เพื่อบ้าน มันดีเมืองมันดีเอาเต็มที่เต็มที่ ลองดูนะว่า มหาทิพมนต์มหาพุทธมนต์เนี่ย มัน จะบัดดีมันเป็นไปไม่ได้ต้องดี กรรมพระเจ้าเป็นว่าดีมันก็ต้องว่าดีนะดังนั้นอันนี้มันเล่าเมื่อสถานฟัง เอาละสำหรับวันนี้ก็ ขออนุโมทนาขอบคุณและก็ฝากประชาสัมพันธ์เรื่องการกินการทานวันที่สิบสามเป็นต้นไปถึงวันที่สิบเก้าเจ็ดวันเราจะได้มาช่วยกันแปลงสวยขอศรัทธาร่วมแรงร่วมใจกัน เขายักมาแล้วถึงแสนห้าหมื่นสวยกัน แค่นี้เรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นก็ขอทุกท่านได้ช่วยกันและก็ขออนุโมทนารับพรเป็นภาษาบาลีต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกปปติ อิจิตังปริตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโดปันนะละโสยถา มณิโชติละโส ยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควิ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันต
สันตุมาเตภวัตวันต
รายโยสุขี
รายโยสุขีติกายุโกภ
ยุโกภ วะอภิวาทนาสิริส
วะอภิวาท นาสิริส นิจัง
นิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
ทัพ จายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุ สุขังภะ ลังภวตุสัพพมังค
ปมังค ลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัส
ลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธา ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุ ส สัตตาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
สัพพสังฆานุภา
เวนัสทธาโสถีภวันตุเต
สาธุ
น้ำตนน้อยข้าตนนี้ขอเป็นน้ำหยาดไม้ตานโต แผ่นดินตานพุทธาวิเศษที่ต้องเทศแม่ธรณีขอกำสัจจะบัญชีข้าไว้ฮือมันขอน้ำหยาดข้าอย่าได้ตกสูญหายขอน้ำหยาดข้าอย่า หายที่ป่ายาขอน้ำหยาดข้าขึ้นสู่สวรรค์จันฟ้าและเนรปานจิมเตยตังตนะกัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังศีลกัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังยังกิจจิกุศลังกันตังพังกัมมังสัพเพหิหังเหหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุภนโตเยเทวาสัมมิงทาเนอติกตาทิคายุกาสัตตาโหตุสัพพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาโหตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพนาคตาสุขิตาโหตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพอาจาริโยปัจจยาสุขิตาโหตุทุกขาปะมุญจันตุสัพพสัมปติโยสามิชันตุ กายนะวาจายวเจตสาวาพุทเทกุกัมมังปะกตามายายังพุทโธปฏิกนันตุอัจฉยตังกาลันตเรสัง ริโตวะพุทเท กายเยนะวาจาย วะเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมายายังธัมโมปฏิกันหตุอัจฉยันตัง
กาลันตะเรสังว
ริโตวะธัมเม กายเยนะวาจายวะเจตสาวาสังเฆกุกัมมังปะกตังมายายังสังโฆปฏิคันหตุอัจฉยันตังกาลันตะเรสังวริโตวะสังเฆ
พันเตสัพพังอปาราทังขมันทะเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาภังสามินากาตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ
เสร็จธุระขอลาพระกลับบ้าน อันทธานิ มายังพันเต อาปุจฉามะ พหุกิจจามยัง พหุกรณียา
ยะสัทธานิตุมเหหิกลังมัญญทา
สาธุพันเตสาธุพันเตสาธุพันเต